อ่ะล่าสุดที่เห็นในข่าวนี่คือเรื่องบ้านเนี่ย
ค่ะ
วันนี้อยากคุยเรื่องนี้มากเลย
<laughs> ก็
<laughs> ตอนนี้บ้าน
เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้า
เสร็จเรียบร้อยแล้ ว
ไปอยู่ประมาณน่าจะเกือบ3 ปีละ
น่าอยู่แถวไหนนะฮะ
อยู่ปลายรามอินทรา
แม่แม่ออกไป
รามอินทราใต้ <laughs> ลำลูกกา
ก็คือออกไปทาง
อยู่จังหวัดปทุมธานี
เออ อยู่ ก็คือสมกับนามสกุลของคุณเลยกลิ่นประทุม
ค่ะอยู่ปทุมปทุมด้วยกัน
ใช่ไหม
ก็ใครที่คิดว่าไกลจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น
ไม่ได้ไกล เลยมีทางด่วนหลายสาย
ทางด่วนหลายสายก็จะไปถึง <laughs> ไม่ปื้ดเดียวถึงเลย
เพื่อเดียวถึงถ้ารถไม่ติด
<laughs> ถ้ารถไม่ติด
ในช่วงวันฝนตกล่ะคะคุณ
ฝนตกก็อยากกลับบ้านเลยจะดีกว่ารถติดมาก
เราต้องใช้มอเตอร์เวย์ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ผ่านตรงนั้นเราจะไปแถวนั้นเรามีทางในบ้านมา
แต่บ้านลีก็แถวนั้นนะก็รังสิตนะ
แล้วนี่แหละนะ
เออใกล้ๆกัน
ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจมาก อย่างบ้านแม่ฉันอยู่รามอินทราฉันก็จะรู้ว่า
นั่นก็รามอินทราเหมือนกันไปปลาย
ใช่ไหม อันนี้ก็เลขหลักเดียวนี่ประมาณกิโลที่เลขสามหลักแล้ว
สงสารตัวเอง
ใช่หรือว่าเซอร์ไพรส์แบบเนี้ยจะพาเมียไปเซอร์ไพรส์บ้านใหม่คือปิดตา แล้วก็ออกไป คุณเอมมี่ก็คือ
ไม่ถึงสักที
ลวงไปฆ่าหรือเปล่ามันไม่ถึงสักทีวะ
ไม่ถึงสักที
ทำไมไม่ถึงสักทีวะไปเรื่อยๆเลยเนี่ยพี่ทีมาพาหนูไปฆ่าไหม
แต่ตอนแรกแบบคิด เขาพาไปเราก็แบบนึกว่าเขาอาจจะแบบ เหมือนแบบเออไปถามว่าโอเคไปเพราะช่วงนั้นเราดูบ้านหลาย
เออเออเออฮะฮะ
ๆที่อยู่ พอพาไปถึงคือประมาณว่าอ๋อเขาซื้อแล้ว <laughs> เอาแล้วนี่เขาไม่ได้เรียกถามนะนี่เขาเรียกมาบอกว่านี่คือบ้านของเธอแล้ว
เออ เออ
อะไรอย่างนี้
รวมถึงบอกเลยว่าแล้วก็หารกันคนละครึ่งนะพอดีตัดเงินจากบัญชีนี้ไปแล้ว8 ล้านนะ
ไม่ไหว แต่พออยู่ไปอยู่มา
เออ
ทุกวันนี้ก็ happy
อันนี้ใช่ไหมแล้วเห็น
ใช่แต่ตอนแรกคือพูดแบบพูดเลยว่าแบบตอนแรกไม่โอเค
บทเออเออ
เหมือนแบบก็ตอนแรกเราวางแผนเราออกแบบจะสร้างใหม่เลย
เออฮะฮะ
พอเราไปซื้อบ้านที่มันมีอยู่แล้วแล้วก็เรายังแบบปักใจอยู่กับอันนี้อยู่แล้วเราก็อยากจะทุบอะไรทุกอย่างให้มันเป็นไปตามอันนั้น
อืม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  เออเออเออ
แต่ทุกวันนี้ก็โอเคมากๆ happy
โอเคแล้วนั่นแหละไม่แต่จะคุณคนนี้ไม่บอกว่าตอนคุณไม่จะทุบบ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยดูมักจะมีซินแส
ก็
ถ้าเริ่มได้ก้อนเนี่ยดิฉันว่ามันต้องมีอะไร
น่าจะนานนะ
ต่อเนื่องที่น่าสนใจแน่เลย
ก็คือว่าปกติมี่กับซีเนี่ย เป็นคนไม่ดูอะไรมากมายเป็นคนไม่ดูตอนแต่งงานหรืออะไรก็คือดูนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเอาตามสะดวก
เออเออ เออ เออเออ
ตอนจะเข้าบ้านอะไรก็มีแต่คนพูดว่าเฮ้ยควรดูนะควรดูอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็ได้ปะอ่ะแต่ตอนแรกก็ไม่เลย
เออ
เริ่มซื้อเฟอร์นิเจอร์คือนู่นนั่นนู่นนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะดูก็ได้อ่ะคือด้วยความที่บ้านมีหลายห้องอะไรเงี้ยมี่อยากจะทุบทุบทุบให้มันแบบโล่งๆอยาก
เออ เออ เออให้เป็นห้องใหญ่ไง
ให้เป็นห้องใหญ่แล้วก็บ้านสองหลังอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
แล้วพอจะเข้าอีกหลังหนึ่งมันต้องออกแล้วก็เข้ามี่ก็อยากทุบให้แบบมันมีทางเชื่อม
เออ เออ
ก็มาเนี่ยก็มา
คือเรามีภาพในหัวไว้แล้วเนาะเออ
ใช่ไม่หมดละนี่อยากทุบอันนี้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้อ้าวเหรอ เชื่อมข้างบนก็ไม่ได้ข้างล่างอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ไม่ได้ทางเดินก็ได้ไม่ได้คือเชื่อมไม่ได้คือฮวงจุ้ยคือไม่ได้เลยแบบอยู่ด้วยกันแล้วจะแบบว่า
เออ เออเออ
ทะเลาะกันเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ซินแสบอกอืม
อ่ะเริ่มไม่โอเคแล้วไปนี่ไม่อยากทุบมันมีครัวสองฝั่งไม่อยากจะทุบครัวฝั่งนี้ออกพี่ซีก็ไม่อยากทุบเพราะว่าเสียดายตังค์
เออ
สินแสก็บอกว่าทุบไม่ได้ถ้าทุบแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่ได้อีกก็ไม่ได้ดังใจเสาบ้านเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมมั้งต้องทุบเสานะต้องให้เป็นกลมๆเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเนี่ยจะปากหมาปากหมาพี่ซีบอกกูปากหมาอยู่แล้ว
เออ อืม ใช่มันจะ
ปากหมาอยู่แล้ว อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้
ยังไม่อยาก lose character ยังไม่อยากทิ้ง
อ่ะ
character นี้ไปขอเก็บสี่เหลี่ยมไว้
โอเคโอเคก็ <laughs> มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือไม่ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเสาเหลี่ยมมัน connect กับการปักหมาย
ไม่รู้แบบหลาย
เหรอ
ๆ อย่างที่เขาพูดแล้วมี่ก็แบบไม่โอเคก็เลยเปลี่ยน
แสดงว่าบ้านคุณนี่ไม่มีส่วนไหนที่โค้งเลยนะเนี่ย
<laughs>
แสดงว่าบ้านเราต้องไม่
แต่เขาดู
มีอะไรที่เป็นทรงกลมเลยนะ
ว่าเราเกิด ดินน้ำลมไฟหรือแบบอะไรอย่างนี้คือทุกอย่างมันต้องแบบแล้วมีกับซีเอามารวมกัน
อ๋อเหรออ๋อ เออ
ต้องมีบ่อน้ำตรงนี้ต้องอะไรอย่างนี้หรือ
เออ เออเออ ซินแสไม่ให้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรจะดั่งใจก็เลยเปลี่ยนสินแส เปลี่ยนคนใหม่มา ก็พูดอะไรเนี่ยเปลี่ยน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 เรื่อยๆจนกว่าเขาจะพูดให้เข้าหูเรา ทุกวันนี้เชื่อมบ้านแล้วจ้ะ โอเคนะ จบนะ แล้ว
ฉันว่าทางสมาคมซินแสก็ต้องไปคุยกันเอง
ไม่
เฮ้ยนายบ้านนี้ใหม่แล้ว
บ้านมี
โอ้จำยอมไม่งั้นโทรจังตาม
ให้เขาไป แต่ก็คือด้วยความที่หลายคนทักอะเราก็จะไม่สบายใจ
เออ เออเออเออ
ก็พอเชื่อมเสร็จแล้วได้ทุกอย่างตามใจแล้ว ก็ไปเรียกอีกคนหนึ่งมา เพื่อให้แก้สิ่งที่เราทำไปแล้ว
อืม อืมอืมอืม
เราต้องมีหลักการใช้ชีวิต
เออ
ให้มันถูกต้อง เขาก็จะแบบว่า โอเค เอาอันนี้เอาน้ำมาเติมตรงนี้
เออเออโอเคโอเค
คือมีวิธีแก้เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้อย่างเงี้ยไม่โอเค
แก้วใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เออ
เสร็จละแก้ละ
ชอบจังเลยอ่ะเออก็ได้บ้านที่อยู่ลมเย็นอยู่ลมเย็น
ลมเย็นอยู่ โอเค แต่ปากหมาเหมือนเดิม
เพราะบ้านยังคงเป็นเสาเหลี่ยมอยู่ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านนี่ปกติอย่างเรื่องแต่งนี่ใครดูแลฮะ
มีทำซะส่วนใหญ่ละ
เออ เรามีอาการห่วงของเป็นอย่างนี้ทุกคนนะนี่เจอทุกคนคือคนที่แต่งบ้านเองอ่ะหรือว่าแบบไปหาข้าวหาของเองอะไรเงี้ยก็จะมีความห่วง
จริงเหรอ ใช่
ใช่ไหม
ซึ่งคือจริงๆ เราก็มีinterior นั่นแหละแต่ว่าเขาเสนออะไรมาก็ไม่เอาอะไม่เอาอะไม่เอาอะมันเลยบ้านเลยไม่เสร็จสักทีก็เลยต้องไปดูเอง
ค่ะ
พอไปดูเอง
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ interior ที่เออเรา ซึ่งก็เป็น interior ที่ co กับซินแสเมื่อกี้เหมือนกัน ซินแสได้เตือนกับ interior คนนี้ไปแล้วว่า
แล้วเวลาเราจะซื้ออะไรโซฟาชิ้นใหญ่ๆโต๊ะอาหารหรือโซฟาอย่างเงี้ย
เออ อืมในอันนี้
มันก็จะราคาสูงถูกไหมเพราะเราจะซื้อราคาสูงปุ๊บพี่ซีก็จะเข้ามาละ
ถูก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  เออ
อะไรอะทำไมอะไรไง เราก็เลยไม่ได้ซื้อสักทีก็จะซื้อพวกเล็กๆน้อยๆที่เขาจะไม่มาถาม
เออ เออ
ไอ้กระถางต้นไม้เก้าอี้นิดๆหน่อยๆอะไรแบบหลักนิดหน่อยซื้อเอง
แสดงว่าคุณก็ <laughs> ช่วง2 ปีแรกที่อยู่เนี่ยก็คือนั่งพื้นเหรอ
มันจะฆ่ากันตายอะ
นั่งพื้นเหรอจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ใช่ จริงจริง จริงๆโต๊ะอาหารนี่เพิ่งได้มาไม่ถึงปีเลย
จริงเหรอ
เมื่อก่อนกินที่พื้นปูเสือนั่งกินที่พื้นจริงๆไม่มี
จริง แขกมาแขกมา
แขกมาก็นั่งที่พื้น
แขกมาบอกว่าเอ้ยกับข้าวไม่ต้องเอามานะเอาโต๊ะมา
ไม่มีโต๊ะจริงๆแล้วแบบเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยนี่เพิ่งมาเมื่อไม่นานเพราะว่าตกลงกันไม่ได้สักทีคือตีกันตลอดว่าจะเอาโต๊ะแบบไหนจะเอาโต๊ะไม้หรือโต๊ะหินหินจะเอาสีอะไรเอากี่ที่นั่งหินมีต้องการหินแผ่นเดียว
อ๋อเหรอเหรอ โอ้ เออ เออ
อ่ะราคาสูงอ่ะไปซื้ออ่ะไปดูอันที่แบบเป็นไงล่ะเห็นไหมมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้กลับมาราคาสูงอีกก็จนได้แหละ
เออเออ เออเออจนได้
ก็คือก็ซื้อตั้งแต่แรกก็จบแล้วคุณซี โซฟาอะไรก็เขาไม่เคยเดินเขาไม่รู้ราคาใช่ไหม
เออเออถูกถูกถูก
พอเขาไปกับเราแล้วเขารู้อ่ะเขาก็จะช่วยเรารักษา
อ่าโอเค ก็เลยจะมีโซฟาบางตัวที่
ไม่นั่ง
มัน ไม่ใช่คือตัวนี้ปะ
อันนี้
อันนี้เหรอ
อันสีขาว ไม่แล้วพรมมันก็ขาว
เออ
คือตอนที่ไปที่ร้านนี่คือบอกเขาเอาทั้งเซตเลยไฟ
เออเออ
โต๊ะคืออยากได้มานานมากอ่ะแล้วก็แบบ
อืมอืมอืม
ก็คือตรงเนี้ยเมื่อก่อนอะไม่มีที่ก็คือตรงเนี้ยเราเป็นพื้นไม้
อ่ะ เออ
ก็นั่งที่พื้น
เออเอออันนี้เออ
ไม่ให้มาอยู่ใกล้อันนี้ตรงฝั่งโน้นก็จะเป็นบ่อปลา
เออ
ที่พี่ซีเขาก็จะนั่งดูปลาได้ทุกวันนี้เขาก็เวลาดูปลาเขาก็จะนั่งตรงปลายพรมตรงฝั่งโน้น
ค่ะ คือตรงนี้อ่ะคือเป็นนั่งตรงนี้อ่ะ
นอกพรมด้วยใช่แล้วมันมีพรม
ผมเช็ดเท้าผมเช็ดเท้านะ
เทาๆ อันนั้นนะให้เขานั่งตรงนั้น เป็นเบาะนิ่มๆก็เขาอยากได้ปลา ปลาเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวละถูกๆนี่ก็ไม่อยากให้ซื้อมันแพงอะเนาะ
เออเออ เออเออ
ก็บอกว่านั่งใกล้ๆจะได้ดูปลาใกล้ๆโอ๊ย
อย่ามานั่งบนนี้
เขานั่งจริงๆก็ไม่ค่อยได้ให้นั่งอะก็มันสีขาวอะเนาะมันเดี๋ยวมันเปื้อน
บนนี้ไม่มีใครนั่ง อยู่ได้แขกมาแขกมา
แขกมานั่งอีกที่หนึ่ง
จริงหรือเปล่าที่เคยบอกว่าเคยกะจะเอาเชือกมากั้นเหรอ
ใช่ คุยกับแม่บ้านพี่ใหม่หรือเราเอาเชือกมากั้นดีวะ คือมันเป็นทางอย่างนี้แล้วพอเลี้ยวไปทางนั้นอ่ะมันเป็นทางเชื่อมที่จะไปทางโน้นเพราะฉะนั้นไอ้ตรงฝั่งเนี้ยมันเป็นครัวมันต้องเดินอย่างเงี้ย
เออเออ เออ เออ
ดิฉันก็ให้เดินอ้อมแล้วเห็นทางเล็กๆที่มันเป็นไม้ก็เดินอ้อมไม่ให้โดนพรม แต่พอตอนกลางคืนแล้วเขาก็เริ่มแบบปาร์ตี้กันก็เดินผ่านไปผ่านมาแล้วไม่ก็
เออเออ
ห้าม ทุกคนก็เดินมา แล้วก็พยายามแต่คือทุกคนก็ชอบลืม บอกเยอะๆๆๆโอเคเดินอ้อมไปจนนี่แบบว่าขี้เกียจจะเตือนแล้วมันน่าเกลียดเนาะเอาเชือกมากั้นเลยจะดีกว่าไม่น่าเกลียด
เออเออ ไม่ดีกว่าไม่ ขี้เกียจจะห้ามแล้วมันน่าเกลียดเอาเชือกมากั้นเลยดีกว่าไม่ก็ไม่ดี
ดูดีขึ้นมาแล้วเชือกไม่มีไม่ใช่ว่าไม่กั้นก็เอาหมอน
เออ
หมอนน่ะเอามาวางตรงแค่ทางตรงมุมพอดีให้เขารู้ว่าโอเคไม่ให้เดินผ่านก็ได้ผลอยู่
เออ <laughs>
จริงๆโอ้ยไอ้เหี้ยว่ะแล้วพี่ซีบอกว่าจะซื้อมาทำไมเอาก็อยากดูมีเอาไว้ดูไว้ชื่นชมไม่ได้มีไว้ให้นั่งหรือเดิน
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออ
เอออันเนี้ย
ก็เหมือนปลาของพี่ซีไงคะก็ไม่ได้เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน
เออ เออ
ก็ซื้อมาดูเหมือนกันแต่มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นกับโซฟาเนาะ
ให้ดู ให้ดู ก็มีนั่งบ้างนิดหน่อยแต่มันนั่งไม่สบายแล้วก็เกรงใจแขกที่มามันจะไม่สบายนั่งอีกอันหนึ่งจะสบายกว่า
เออเออ เราซื้อโซฟาที่นั่งไม่สบายมาทำไมแต่แรกอย่างนี้นะแต่ ตั้งแต่คำถามที่คนถามคือ
เอาก็ถ้าโซฟาสบายเนี่ย มันจะนั่งบ่อยๆไงอันนี้เขาห้ามนั่งบ่อยไงก็ต้องไม่สบาย
อ๋ออ๋อ อ๋อเดี๋ยวไม่อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป
อ๋อ ไม่งั้น มันนั่งแล้วมันไหลแล้วมันเลื้อยอะไรอย่างงี้
เอ ออันนี้คือแบบเห็นไหมนั่งไม่สบายออกไปเถอะไม่ต้องนั่ง
คำแบบเท่าที่คุยกันมาอย่างแรกคือแบบ เราเชื่อสินแสคนแรกแต่แรกดีดี
ถูก
คุณเอมี่ <laughs> สนุกสนานนะถ้าได้ฟังมานี่จริงๆแล้วแบบที่
ถูก เป็นคนไม่ปกติ
บ้านนี้นะเท่าที่ฟังดูน่าจะเต็มไปด้วยทั้งเสียงหัวเราะ และเสียงทะเลาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเสาเราเหลี่ยม จะมาคุยกันง่ายๆมันไม่ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้านะเดี๋ยวคู่คุณเอมี่กับคุณจีนี่เราเห็นกันมานานเป็นคู่ที่แบบน่ารักคบกันมานาน
โอ้โห
จำได้ว่าวันแต่งงานถ้าเกิดว่าวันนั้นมีระเบิดก็คือไม่เหลือนักแสดงและเบื้องหลังใดๆอยู่เลยเป็นไงใช่ไหมอ่ะช่วงหน้ามานั่งคุยสนุกสนานให้คุณเอมี่เข้าเมาสามีกันดีกว่าในทอล์กกะเทยแป๊บเดียวนะคะ
วงการหาย
อย่างหนึ่งที่แบบไม่รู้ว่าหล่อเลี้ยงให้แบบเราอยู่ด้วยกันแบบอย่างสนุกสนานทุกวันนี้ก็คือเรื่องทะเลาะ
หรอเขาจะบอกเสมอว่าเขาเป็นคนง่ายๆกินกะเพราไข่ดาวอะไรเงี้ยกะเพราต้องไก่นะไม่เอาหนังนะเอาอกไก่เอาเนื้ออย่างเดียวเนื้ออกด้วยไข่ดาวไม่สุกนะแต่ขอบต้องกรอบกินน้ำอะไรน้ำเปล่าง่ายๆแต่ใส่น้ำแข็งน้ำแข็งต้องก้อนเล็กเพราะชอบเคี้ยวก้อนเล็ก
อืมอืม อ่า เออเออ เออ แต่ว่าเป็นคน
ง่ายๆ
คุยเรื่องบ้านตอบบ้านหลังนี้น่าจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ
ค่ะ ค่ะ
และเสียงทะเลาะด้วยใช่ไหม
yes ถูกต้องค่ะ
คุณเอมี่กับคุณจีนี่จริงๆเป็นคู่ที่แบบ ตั้งแต่สมัยจีบกันน่ะจนถึงแบบปัจจุบันก็คือไม่มีวอกแวกไม่มีเป็นคู่ที่
เออ อ๋อก็มีบ้าง
<laughs>
<laughs> ก็ไม่ได้ smooth ขนาดนั้นแต่ก็แบบโอเคก็อยู่ด้วยกันจนแบบน่าจะโอเคละ
อ่าอ่า ทุกอ่า อ่า
แบบก็รู้ไส้รู้พุงกันหมดละแล้วก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ
อ่าอ่าอ่า อืม
15 ปี
ใช่ไหมคะโหนานมากเลยนะ วันงานแต่งงานนี่เรียกว่าถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นในงานเนี่ยเช่นไฟช็อตขึ้นมาก็คือเราจะไม่เหลือ
วงการนี้นะคะ
วงการไม่รู้จะ run โดยใครเลย
สนุกสนุก
นะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่แบบไม่รู้ว่าหล่อเลี้ยงให้แบบเราอยู่ด้วยกันแบบอย่างสนุกสนานทุกวันนี้ก็คือเรื่องทะเลาะ
ทะเลาะ
จะแบบกัดทะเลาะ
อยู่ด้วยกันได้ด้วยฝีปาก เหนื่อย
เหรอคุณจีก็เป็นคนปากร้ายเหรอ
ก็ไม่ได้เป็นคนปากร้ายเป็นคนตรงๆ
เออเออเออ
เป็นคนพูดตรงคิดอะไรก็อย่างนั้นเลยจะไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น
เออ เออเออ เออเอาซึ่งด
บางทีก็แบบ
ี
โอ้เจ็บเหมือนกันนะ
อ๋อมันก็ได้อย่างงี้ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นคนแบบเขาจะบอกเสมอว่าเขาเป็นคนง่ายๆง่ายกินกะเพรา
อืมอืมแต่ง่ายจริงไหมฮะ กินง่ายเออ
ไข่ดาวอะไรเงี้ยกะเพราต้องไก่นะไม่เอาหนังนะเอาอกไก่
เออ
เอาเนื้ออย่างเดียวเนื้ออกด้วย
เอ อเออ
แต่ง่ายๆ ไข่ดาวไข่ดาวอ่ะไข่ดาวไม่สุกนะ
เออ เออ
ถ้าสุกไม่กินนะแต่ขอบต้องกรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ง่าย
แต่ว่าเป็นคนกินไง
ง่ายๆอ่ะกินน้ำอะไรน้ำเปล่าง่ายๆแต่ใส่น้ำแข็งน้ำแข็งต้องก้อนเล็กเพราะชอบเคี้ยวก้อนเล็ก
เออ แต่ว่าเป็นคน
ง่ายๆผลไม้
ทีมงานทีมงานรบกวนเช็คคิวตีสิวัตรเลย ต้องการให้มาเมาภรรยาคืนบ้าง
โอ้โดนหนักแน่ ผลไม้
ผลไม้ผลไม้
ตู้เย็นในบ้านเนี่ยมีไว้ทำอะไรก็ต้องใส่อาหารนู่นนี่เขาจะเป็นคนที่ห้ามใส่อาหาร
ถูกถูก เฮ้ย
นะหรืออะไรที่มันมีกลิ่น
เออ
ต้องเอาไว้ตู้เย็นข้างนอก
อ่าฮะ
อะไรที่มันไม่มีกลิ่นก็เปิดมามีแต่น้ำเปล่า แล้วเขาก็บอกว่าทำไมไม่มีผลไม้หรืออะไรกินอ้าวก็เธอบอกว่าห้ามเอาอะไรใส่ในตู้เย็นอันนี้ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนง่ายๆแต่ว่าแบบไม่ชอบให้อะไรที่มีกลิ่นอยู่ในตู้เย็น
เออเออ เออ
อ่ะก็จะต้องมีผลไม้ผลไม้ก็ต้องเป็นผลไม้ไม่ใช่อะไรก็ได้
เออ ทีม เออ
แต่เป็นคนง่าย
จะไม่ผลไม้ที่ไม่มีกลิ่น
จะต้องกินแอปเปิลแอปเปิลเขียวก็ได้
เออ
แดงก็ได้
เออ
องุ่นต้องไม่มีเม็ด
เออ
เงาะไม่กิน
เออ
ต้องกินส้มส้มก็ต้องเป็นส้มคือแบบเยอะอะเยอะแต่ว่าบางคนง่ายๆคือเตรียมเขาให้เขาทุกวันคือเหนื่อยมาก
แต่ว่าเป็นคน
ผลไม้ชอบกินผลไม้มากแต่ผลไม้ก็เลือก
เออ เออ
แล้วถ้าไม่ปอกไม่แกะก็ไม่กินคือคุณหนูอะอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆง่ายๆบ้านๆสบายๆ
แต่ว่าเป็นคน ดีมากเลยอ่ะยิ่งเขาเป็นคนรักสุขภาพด้วยใช่ไหม
ก็ที่เขาง่ายแบบอย่างนี้ก็คือเพราะว่าเขาดูแลตัวเอง
เออ
เขาดูแลตัวเอง
เออ
คืออย่างกินไก่ไม่หนักอะไรเขาก็ดูแลหุ่นดูอะไรอย่างนี้ผลไม้เขาก็ต้องกินผักผลไม้ตลอดเวลาซึ่งนี่เป็นคนแบบ
เออ
ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าเขาอย่างเงี้ย
เออเออ ชอบจังเลยอ่ะ แต่นี่เราก็ยอมกันมาหรือเราเถียงด้วย
อันไหนคะ
อย่างเรื่องพวกเรื่องอกไก่อะไรเงี้ยเรื่องแบบการกินเยอะ
ไม่ก็เราก็รู้ว่าเขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นอ่ะมันก็จะดูไม่ได้อะไรสมมติว่าเราจะทำอาหารให้เขาก็จะรู้แล้วว่าโอเคเขาเป็นแบบนี้
เออเออเออ เออ เออ เออเออ
สมมติว่ามี่ทำอาหารอ่ะเราก็จะรู้ว่าโอเคเราต้องซื้อที่เป็นอกไก่มา
เออ
หรืออะไรเงี้ยก็มันก็จะดูแบบว่าโอเคง่ายจริง
เออ เออใช่
<laughs> ก็คือคุณต้องรู้ก่อน <laughs> คุณต้องทำการบ้านก่อน <laughs> การ
แต่ต้องทำกันบ้านเยอะมากเราต้องแบบ
อื
checklist เยอะมากแต่ตัวคุณเอมี่เองเนี่ยก็ร้ายไม่แพ้สามีไอ้นี่ใส่ชอบขโมยเงิน
ม ฉันก็ไม่เบา
ไอ้ ไอ้นี่ใส่ชอบจิกเงินสามีนี่คือ
ไม่ใช่ เขาเรียกหยิบมา
บอกไหม
ไม่ลืมมันรีบบางทีมันรีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอเคเราเป็นคนไม่ค่อยกดตังค์เท่าไหร่อะไรเงี้ยใช้บัตรเยอะ
เอามันรีบมันรีบมันรีบ เออเออเออ แล้วก็โอนเอาใช่เออ
เออโอนเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็ต้องใช้เงินสด
เออ
ก็บางทีเราก็ไม่มีอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รีบออกจากบ้านอะก็เขากระเป๋าตังค์เขาชอบวางไว้เราก็จะหยิบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
แล้ว
บอกไหมบอกก่อนไหม
ก็ลืมไงก็ตั้งใจจะบอกแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ลืมอะไรก็หยิบมาอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเขาให้เราไปหยิบจ่ายอะไรสักอย่างสมมติว่ามัน
อ่ะลืมเออเออ เออเออ
2,000 เราก็จะหยิบมาสัก
เออ
5,000
ในหัวบอกว่าเออจ่ายไปแล้วว่าเงินทอนแล้วก็ไม่คืนในหัวคิดอย่างนั้น
ก็มีอันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้แบบเออหยิบมาอะไรอย่างเงี้ยก็เหลือให้เขาแหละแต่มันก็ไม่ได้ดูว่าสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็เหลือน้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะเงินไปไหนอีกแล้วเงินคือกดเท่าไหร่ทำไมมันหมดมันหมดมันหมด
เออเออเออ
ก็มีบ้าง
เออแต่ว่าแบบหลายครั้งก็คือทำให้คุณซีเขาก็แบบ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็ลำบากอยู่
เขาก็ลำบากเออ
<laughs> ก็เขาก็จะแบบคนไม่ค่อยขับรถส่วนใหญ่เขาก็จะเอารถตู้มีคนขับนี่เนี่ยจะชอบขับรถเองแต่ว่าเวลาที่เราทำงานอ่ะก็จะสลับกันเขาก็จะเป็นคนขับ
ค่ะ เออ เออเออ
Easy Pass อีนี่ก็ไม่เคยเติม
อืม
<laughs> น้ำมันก็ไม่เคยเติม คือรถปุ๊บอ้าวน้ำมันหมดที่ฉันอีกแล้วอ้าว Easy Pass ไม่มีเงินอ้าวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็เป็นคนแบบ
เออเออเออ ไม่แล้วอย่างเงี้ยเราจิกเงินเขาไปหมดอย่างเงี้ยอีที่พาก็ไม่เติมให้เขาอะ
เออแล้วเขาก็ขึ้นทางด่วนแล้วเขาก็ไม่รู้
แล้วทางด่วนขึ้นไงอะ เออ
เขาแบบอ้าว ไม่พอ มันไม่พอ
เหรียญแบบเหรียญในรถ
ในรถมีมันคงไม่พอมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็คือ
เราก็ใช้หมดแล้ว
บางครั้งเราก็โกยเอ้ยทำได้ 200
ฉันก็นับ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 เขาไม่พอเขาก็ต้องไหว้ขอ
เออ
ผ่านแล้วก็โทรมาแบบโห แบบโอ้ยโดนชุดใหญ่แล้วเกิดขึ้นอีกคือเกิดประมาณ
เออ
2-3 ครั้งไงอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบรูดบัตรไม่ได้หรอก็ให้บัตรเขาไปสิไม่ได้หรอเขาไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ได้จ้า